ไปแล้วบัดนี้ เออ ขึ้นรถแล้ว เตรียมพร้อมแล้ว ผู้ใดช้าบ่ได้ไปเด้อบัดนี้ เอาเร็ว ให้ไว เร็วๆ ลูก เร็ว
โอ้โห รถบ่เป็นตาขี่เลยว่ะ
มันเหมือนมันสิง่วงเนาะ
ป้าบุ๋ม หลานเจ้าก็สูบวนอยู่หั่นเนาะ
เอาล่ะ แม่สิไปยังไง บ๊ายบายนะจ๊ะ
อย่าบอกนะว่าเขาต้องไปกับมัน
น้ำมันสกปรกมาก น้ำมันสะอาด มายังลง
ทำมันบ่ มันติดขาเหรอ
ไม้ได้
โอ้ย มันเป็นขาแล้วเนี่ย มันหลอดออก นี่เลยจะตาลงว่ะ
ท่วมพอดีแหละ
ย่าน
นั่งลง อ่ะ ก็ไปแล้วก็สอน
เฮ้ย มันจะพาลง ลูก จะพาลง ของใหญ่เหรอตัวนี้ มันเป็นของใหญ่เหรอตัวนี้
สวัสดีจ้า สาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหว่จ้า ลงท่งลงท่าก็ได้ผักได้มีพี่น้อง หาสอนหาสาหาเก็บผักเก็บมีนำท่งหมดแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีดีจ้า อากาศก็เย็นดีสบายพี่น้อง ไปหาเก็บยามมื้อแลง ตะเว็นกำลังสิตกดี มันจั่งบ่ฮ้อนพี่น้อง ยอดผักบุ้งอัวรัวอยู่ เก็บมา มามัดแช่ใส่ถังไว้ให้มันยืดน้ำพี่น้อง ขาวอากลากเต็มท่งเต็มท่าอยู่ ปูก็มันมันไปสอนมาแม่พี่น้อง ป่นอีปูสีมันๆ จักหน่อยพี่น้อง ป่นใส่ปลาทูเนาะจ้า แซ่บคักขนาดเลย บ่ได้กินตั้ง 5-6 ปีแล้วพี่น้อง คิดอยาก เหลียวเห็นก็น้ำลายแตกพี่น้อง ตำแต่หน้าอึกมันเด้พี่น้อง อันดองมันเอาไว้ถ้าจ้ำจ้า เหยือกน้ำปลาลงจ้ำ ป่นแล้วแล้วก็เอาบักกอกลงใส่พี่น้องเอ้ย หอมห่วยๆ เป็นตาแซ่บคัก ผักบุ้งก็ว่าสิผัดไฟแดงล่ะพี่น้อง ผักบุ้งก็ได้ มันเป็นไฟดำ ควันกุ่มฟ้ากุ่มหมอกอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็หอมควันไฟแซ่บคือกันล่ะจ้า แต่สมัยตะกี้เพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้แหล้วเนาะพี่น้อง บ่ได้พึ่งเตาแก๊สคือบ้านเฮาซุมื้อนี้ กินแบบนี้มันจั่งแซ่บ มันได้บรรยากาศแม่จ้า ว่าสิป่นอีปูกับผัดผักบุ้งเท่านั้นล่ะพี่น้อง ก็บ่แล้วไข่เจียวคือเก่าจ้า เจียวไข่จักสามสี่หน่วยพี่น้อง พอได้กินแกล้มกัน เข้ากันคักขนาดแล้วเด้อ บัดทีนี้พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันจ้า ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ คอมเมนต์มาเป็นกำลังแรงใจสาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหว่แหน่เด้อจ้าพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ จ้า
สวัสดีครับ
มาจ้า กินข้าวนำกันพี่น้อง มีผัดผักบุ้ง มีป่นอีปูพี่น้อง กินดองอีปูนำ มาจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า
มาครับ กินข้าวเช้านำกันครับ
ทานเปิด
ป่นอีปูหอมๆ
เปิดเลย
อ่ะ แม่ ประธานใหญ่ เปิด
อันบอกว่า
กินไปเลย กินทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สมาชิกบ่หลายพี่น้อง
เดียวกัน
เมนูบ้านๆ ซะหน่อย
ดองอีปู ใส่น้ำปลามาแล้ว
ขอบคุณครับ
ไข่ยัง
คนดีมีน้ำใจอีกต่างหาก
เอาแม่จานตักหลาย
มันแซ่บ กินคำใหญ่แล้วเนาะ
ยิ่งกินหลายอยู่ด้วย
น้ำร้อนไปดอก ขอบคุณค่ะ
ครับ
ให้กินเผ็ดต้องกินก็ไอ
ปลาบ่ ปลาบ่
นั่น มันก็อ่อนดีเนาะ
เมนูบ้านๆ โอ้ย กว่าจะได้กิน รอมาถึง 6 ปี
โอเค
มันก็ติดเขาจ้าบอกว่า
อัดเสียบ
จ้ำป่นอีปูสักคำหนึ่ง คลุกข้าวเจ้าไม่ถึงใจเนาะ สุดยอดครับ มันจะเข้ากัน ข้าวเจ้าไม่เข้ากัน
อันนั้นปุ๋ย อันนั้นสดเนาะ นี่จ้ะ จ้ะค่ะพี่น้อง ข้าวหมดจาน แถมข้าวเหนียวอีกพี่โห คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า หาแนวกินแซ่บๆ มาสู่กินใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ